วันนี้มีเอื้องสายน้ำผึ้งมาให้ได้ชมกันนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามผมมา อาจจะสงสัยว่าผมเพิ่งจะลงเอื้องสายน้ำผึ้งไป เมื่อ สองสาม คลิปที่ผ่านมา แล้วทำไมวันนี้มาลงสายน้ำผึ้งอีก ก็ต้องบอกว่ามันคนละชนิดกันนะครับ ที่ผมลงไปวันก่อนเป็นสายน้ำผึ้งของ ทางเหนือ ส่วนวันนี้เป็นสายน้ำผึ้งของทางใต้นะครับ ถามว่าต่างกันยังไงป่าเหนือป่าใต้ ก็ต้อง บอกว่าลำของ สายน้ำผึ้งป่าใต้เนี่ย จะค่อนข้างคดเคี้ยวนะครับจะไม่ค่อยตรงครับ ส่วนสายน้ำผึ้งป่าเหนือเนี่ยจะเป็นลำแล้วก็ ลากตรงลงมาเลยนะครับ ส่วนนี้เนี่ยมันจะคดเคี้ยวไปตามข้อนะครับจะไม่ค่อย ซื่อค่อยตรงนะครับ ส่วนดอกเนี่ย ถ้าที่ผมดูเนี่ยจะเล็กกว่าของทางเหนือนะครับ อ่าแต่ถ้าพูดถึงเรื่องกลิ่น บอกได้เลยว่าสายน้ำผึ้งป่าใต้เนี่ยกินขาดนะครับ เพราะว่าสายน้ำผึ้งป่าใต้เนี่ย หอมมากนะครับ ถ้าพูดถึงความหอมเนี่ย ตระกูลเอื้องสายเนี่ยต้องยกให้สายหลวงนะครับ ซึ่ง สายน้ำผึ้งป่าเหนือเนี่ยจะหอมน้อยกว่า สายหลวงของทางเหนือ แต่สายน้ำผึ้งป่าใต้เนี่ยจะหอมกว่าสายหลวงของทางใต้อีกครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่ผมเอามาปลูกเลี้ยงเอาไว้ในสวนนะครับ เนี่ยก็มี เก้ากิว มีสายน้ำผึ้ง มีสิงโตนะครับ ปลูกไว้บนภูเขาเนี่ยมันจะฟื้นตัวได้เร็วนะครับเนี่ยออกหน่อกันมาพรึบเลยครับทั้งหน่อทั้งราก ตอนนี้ก็ต้นเดือนมีนาคมนะครับก็เป็น ฤดูให้ดอกของเอื้องสายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งเนี่ยก็จะให้ดอกประมาณเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคมนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่จะอาสลัดใบทิ้งแล้วก็ให้ดอกนะครับเนี่ย ตามข้อเนี่ยจะเป็นใบนะครับ พอถึงฤดูให้ดอกเขาก็จะทิ้งใบออกไป พอทิ้งใบออกไปปั๊บ ดอกตาดอกก็จะมาตาม ข้อที่เคยเป็นใบนะครับ พอดอก ร่วงลงไปก็จะมีหนอ หนอก็จะหอกมาตามข้อที่เป็นตาดอกหรือว่าเป็นข้อใบอีกครั้งนะครับ ที่ อ่า ที่หอกออกมาตรงนี้ก็จะเรียกว่าตะเกียงนะครับแต่ถ้าหอกออกมาจาก โคนลำต้นก็จะเรียกหนอปกติเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยกลิ่นหอมฟุ้งเลยครับกระจายออกมา แต่ตัวผมเองเนี่ยกว่าจะเดินมาถึงเนี่ยเล่นเอา หอบเหนื่อยเลยครับ